ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศงานวัดนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูลิเกนะครับคณะศรรามน้ำเพชรเนาะมาแสดงที่วัดกระโดงทอง อำเภอเสนานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ภายในวัดครับ ช่วงเย็นก็เริ่มมีชาวบ้านนะผู้คน เดินเลาะชมงานกันครับ เดี๋ยวเราเลาะเลาะดูบรรยากาศภายในวัดกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มหนาแน่นกันครับ เดี๋ยวผมจะเลาะดูของกินเนาะว่า มีอะไรมาขายบ้างนะครับ วันนี้ถ้าดูร้านไหนน่ากิน ผมก็ จะแวะเข้าไปทาน แวะเข้าไปชิมนะครับ นะวันนี้เราก็เดินดูไปเรื่อยครับ สองข้างทางนะครับ อาหารการกินดูแล้วก็มีแต่ของอร่อยๆครับ นี่ฮะไม่ว่าจะเป็น ปลาหมึกย่าง นะครับโอ้หลายๆอย่างเลยนะครับ แต่ผมมาสะดุด ที่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับ ซึ่งถือว่าเป็นของชอบของผมเลย นั่นก็คือ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืออะไรครับ หอยทอดนี่เองนะครับทุกคนครับนี่ฮะน่ากินมากเลย ก็ ถือว่าถ้ามาเที่ยวงานวัดไม่พลาดแน่นอนครับกับเมนูนี้นะครับทุกคนมาทานด้วยกันครับ หลังจากเราอิ่มท้องแล้วเราก็มาดูบรรยากาศ งานนะครับ วันนี้ คณะลิเก ศรรามน้ำเพชรนะฮะมาทำการแสดงนะครับวันนี้ผู้คนก็เริ่ม มาจับจองพื้นที่จองโต๊ะ ปูเสื่อปูสาดเพื่อรอชมการแสดงกันครับ นี่ฮะ บรรยากาศช่วงหัวค่ำก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับ โอ้โหสุดยอดเลย นะฮะเราก็เดินดูไปเรื่อยครับวันนี้ เราดูทุกซอกทุกมุมของการงาน ในวัดนะบรรยากาศงานวัดเป็นแบบนี้นี่เอง
คลายมรณภาพของท่านพระอาจารย์ปีจันทาโพนะครับ ช่วงค่ำนะครับในภาคค่ำของวันพรุ่งนี้พบกับลิเก สองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ สำหรับนั่นก็คือวันนี้คืนที่ที่สองนะครับขณะนี้ แสงสีสวยงามเลยทีเดียวนะครับจากถาวรการไฟฟ้านะครับก็ เป็นที่ประจักษ์กับสายตาของทุกทุกท่านแล้วนะครับ ขณะนี้นะครับ ลิเกศรรามน้ำเพชรนะครับ ทั้งเวทีและนักแสดง เดินทางถึงยังวัดกระโดงทองเป็นที่เรียบร้อย นะครับผมได้รับมอบหมายให้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรสนาม นะครับตรงบริเวณ จำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋ว สำหรับเก้าอี้นั่งชมลิเกศรรามน้ำเพชร นะครับ ก็จะมีเรื่องฝากประชาสัมพันธ์ ให้ทุกท่านนะครับที่ เดินทางมาและทุกท่านที่อยู่ทางบ้านยังเดินทางมาไม่ถึง ได้พอรับทราบนะครับ สำหรับลิเกศรรามน้ำเพชรในคืนนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์จาก คุณแม่ทองคำปิยนิตและบุตรธิดานะครับท่านได้จัดหาลิเกศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงณ วัดกระโดงทองแห่งนี้นะครับ สาเหตุนะครับเนื่องจาก ครอบครัวของท่านนะครับได้ไปกราบนมัสการขอพร จากองค์หลวงพ่อพระพุทธเกศรของวัดกระโดงทองนะครับให้ประสบความสำเร็จ และพรนั้นนะครับก็ สำเร็จ ท่านก็ได้ปรารถนา ที่จะจัดหาลิเกศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดงในค่ำคืนวันนี้นะครับท่านก็มอบหมายให้คณะกรรมการของวัดกระโดงทองทองนะครับ ดำเนินการนะครับจัดหาลิเกมานะครับก็เป็นที่มาของคณะลิเกศรรามน้ำเพชรในค่ำคืนนี้ แต่นะครับ หลายท่านนะครับก็มา บอกว่าทำไมลิเกของศรรามน้ำเพชร นะครับทางวัดไม่ได้จัดหามาแต่ทำไมถึงมา ตั้งเก้าอี้นะครับเพื่อ จำหน่ายบัตร นะครับเราก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าให้ทราบว่า ทางคณะกรรมการนะครับได้ พูดคุยนะครับและก็ขออนุญาตจากทางคณะเจ้าภาพแล้วนะครับว่า มีความประสงค์จะให้ทางวัด จัดตั้งเก้าอี้หรือไม่นะครับ ทางคณะเจ้าภาพก็แจ้งว่า นะครับ ให้จัดตั้งเก้าอี้ได้นะครับเพื่อ นำเงินที่ได้ในการจำหน่ายเก้าอี้ในค่ำคืนวันนี้นะครับมอบให้กับทางวัดทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับก็ขอชี้แจงตามความเข้าใจกับ ทุกๆท่านที่มาเที่ยวงานวัดกระโดงทองในค่ำคืนวันนี้นะครับและช่วยเป็นปากเป็นเสียงบอกกันต่อไปด้วยนะครับว่า ทางคณะกรรมการนะครับดำเนินการตามวิถีทางที่ถูกต้องนะครับได้พูดคุยกับ ทางคณะเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจาก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโพนะครับโดยท่านนายก เดชพงษ์วัชรพงษ์และ เจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโพนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับทางด้านเวทีทางด้านเก้าอี้นะครับหรือว่า จะเป็นการจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วสำหรับเก้าอี้ขณะนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโพนะครับกำลังเปิดให้ท่าน ได้มาจับจองเป็นเจ้าของเก้าอี้นะครับราคาสองร้อยบาทน่าจะเต็มแล้วนะครับราคาสองร้อยบาทน่าจะเต็มแล้ว หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทยังไม่เต็มนะครับ และแถวสุดท้ายห้าสิบบาทนะครับ ก็ นะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลัง เปิดให้ท่าน มาซื้อบัตรซื้อตั๋วสำหรับเก้าอี้นะครับเพื่อเข้าไปนั่งชมลิเกศรรามน้ำเพชร ทางด้านในแบบสะดวกสบายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยทำช่วยกันทำบุญกับทางวัดกระโดงทองนะครับแล้วก็ร่วมกันกับคณะท่านเจ้าภาพนะครับมีคุณแม่ทองคำปิยนิตพร้อมด้วยบุตรธิดาของท่านนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดหาลิเกลิเกศรรามน้ำเพชร มาแสดงในค่ำคืนวันนี้นะครับในนามของคณะกรรมการวัดกระโดงทองขอขอขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ทองคำปิยนิตและ บุตรธิดาไว้ณโอกาสนี้ด้วย สำหรับ